น่ากลัวและก็สยองขวัญอยากจะมาพูดคุยกันก็สามารถ ฝากเรื่องมาได้ที่น้องอาร์มได้เลยนะฮะ น้องอาร์มก็จะรอรับข้อมูลไม่ว่าจะเป็นทาง inbox ของทางแฟนเพจรายการและก็รวมไปถึงทางเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้ให้ไปด้วยนะครับ เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้เราติดต่อกับสายของคุณป๊อปได้เรียบร้อยครับ มาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องต่อไปกันเลยครับสวัสดีครับคุณป๊อป
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดดีมากเลย คุณป๊อปตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
อยู่จังหวัดเชียงรายครับพี่
อยู่ที่เชียงรายนู่นเลยนะ
ใช่ครับ
เชียงรายตอนนี้ยังหนาวอยู่ไหมครับคุณป๊อป
มันเริ่มไม่หนาวแล้วครับมันเริ่มเย็นๆนิดๆหน่อยๆแล้วครับ
เริ่มอุ่นขึ้น
ใช่ครับอุ่นขึ้นครับ
แต่ก็ยังมีความเย็นอยู่
ก็ยังมีอยู่ครับพี่แจ็ค
แต่กรุงเทพนี่ต้องบอกเลยครับว่าเย็นเหงื่อแตกมาก
ครับผม
กรุงเทพร้อนมาก
<laughs> ครับผม ครับผม
นะฮะแล้วตอนนี้คุณป๊อปฟังรายการผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
เอาฟังจากทางในอินเทอร์เน็ตครับ
ทางเว็บไซต์
เว็บไซต์ครับ
ที่ homestationradio.com นะ
ถูกต้องครับ
นะฮะสัญญาณการรับฟังที่นู่นชัดเจนดีนะครับ
โอ้ชัดมากเลยพี่
นะฮะเสียงคุณป๊อปตอนนี้ก็ชัดเหมือนกัน
ชัดครับอยู่ข้างนอกครับ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมได้ข้อมูลเบื้องต้นมาจากคุณป๊อปที่บอกว่าเรื่องที่คุณป๊อปจะเล่าเนี่ยคุณป๊อปบอกเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
มากๆครับไม่เคยเล่าให้ใครฟังมาก่อนด้วยครับ
นี่คือครั้งแรกที่จะมาพูดคุยกัน
ครับผมครั้งแรกเลยครับ
แต่เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์
ถูกต้องครับ
อยากฟังแล้วฮะเรื่องราวของคุณป๊อปทั้งหมดมันเป็นยังไงเรื่องนี้เชิญเลยฮะ
ครับเมื่อก่อนสมัย10 ปีที่แล้วครับพี่
ครับ
นะครับผมตอนนั้นผมเรียนอยู่ปวชครับ แล้วผมจะมีพี่สาวคนหนึ่งเนี่ยพี่สาวผมชื่อเปิ้ลครับ
ครับ
ครับ พี่สาวคนนี้จะเป็นคนละคนละแม่กันนะครับ ครับคนนี้เขาก็จะมาอยู่บ้านคอยทำงานบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมเลิกจากฝึกงานจากจังหวัดอุทัยธานีผมก็เดินทางมาที่จังหวัดนครสวรรค์กลับมาบ้านนะครับ
ครับ
ตอนนั้นประมาณถึงสัก2 ทุ่มได้ครับพี่ พอผมเข้ามาปุ๊บผมก็เห็นพี่สาวผมเนี่ยเปิดทีวีดูหนังอยู่ผมก็บอกว่าเปิ้ลดูทีวีจบแล้วก็ปิดทีวีด้วยนะ เปิ้ลก็ไม่พูดอะไรเลยพี่ไม่พูดแต่หันหลังกลับมามองผมตาแบบเขียวเลยครับแต่ผมก็ไม่ตกใจอะไรไม่ได้เอะใจอะไรมากครับพี่
ครับ
ผมก็เลยขึ้นไปนอนบนบ้านกับน้องชายคนหนึ่ง
ครับ
สักพักประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มน่าจะได้พี่ เปิ้ลเนี่ยเขาเดินขึ้นไปหาแม่ผมข้างบนห้องนะครับ บอกว่า เป็นอะไรไม่รู้แบบชาไปทั้งตัวครึ่งตัวเลย อย่างเงี้ยครับ พอแม่เขาถามว่าเป็นอะไรมากไหมบอกชาด้วยแล้วก็จะอ้วกด้วยแล้วเขาก็อ้วกออกตอนนั้นเลยครับ พออ้วกเสร็จปุ๊บแม่ก็เลยเอายาให้กิน
ครับ
ครับพอเอายาให้กินเสร็จปุ๊บประมาณเที่ยงคืนตรงเป๊ะนะครับ
อืม
เปิ้ลจะอยู่ชั้นล่างนะครับแต่แม่จะอยู่ชั้นบนนะฮะ
ครับ
นะครับเสียงดังจากห้องเปิ้ลดังต้มอย่างดังเลยครับพี่
อืม
แม่ก็ลงมาดู
อืม
เปิดไปดูภาพที่เห็นนะคือเปิ้ลนั่งอยู่บนเตียงนั่งสมาธิอะพี่แจ๊ค
ครับ
นั่งสมาธิแล้วทำมือเหมือนเจ้าแม่กวนอิมอะครับ
อ่าอ่าอ่าทำมือประมาณเหมือนแม่กวนอิมอืม
แม่ ใช่แม่ก็เลยตกใจเรียกบ๊อบบ๊อบลงมาดูอะไรเร็วๆลงมาดูเร็วต่างคนก็ต่างตกใจเห็นภาพที่เห็น
อืม
แม่ก็ถามเปิ้ลเป็นอะไรลูก
อืม
เปิ้ลบอกว่าฉันไม่ใช่ชื่อเปิ้ลครับ
อืม
ครับฉันเป็นเจ้าหญิงพิมพิไลครับ
หืม
ครับ
เจ้าหญิง
เจ้าหญิง
พิมพิไล
พิมพิไลครับผม
อืม
ครับ ถูกพระอิศวรขังมาพันกว่าปี
อืม
นะครับตอนนี้ฉันอยู่บนหลังคาใส่สบายสีแดงไม่เชื่อไปดูสิว่างั้น
อ่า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 
ผมกับพ่อก็รีบออกไปข้างนอกเลยครับ
ครับ
ไปดูหลังคาพี่แจ็คเชื่อไหม
อ่า
ผมเห็นกับตาเลยชายสบายสีแดงไหลจากหลังคาลงมาครับพี่
ว่าจริงเหรอ
จริงครับพี่หนูขนลุกเลยครับจริง
เราเห็นแล้วคุณพ่ออะ
เห็นด้วยครับทั้งคู่เลย
เฮ้ย เป็นเหมือนกับชายของสบายสีแดงแต่ไม่เห็นตัว
ไม่เห็นครับชายลงมาอย่างเดียวครับพี่
อ่า อ่าอ่า ลงมาจากหลังคามาถึงประมาณไหน
แบบ ถ้าเกิดพี่แจ็คมองบ้านพี่แจ็คนะสมมติจะเห็นหลังคานะพี่
อืม อืม
มันจะเห็นมีชายสบายอะไหลลงมาเองไม่เห็นตัว
อืม
เห็นแต่ชายสบายไหลลงมาเห็นชัดเจนเลยพี่
อืม แต่ไม่ได้ไหลลงมาถึงพื้นใช่ไหมฮะก็ปลิวสวายอยู่บนหลังคา
ครับผม ไม่ครับ ถูกต้องครับพี่
ขอบหลังคาอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับพี่
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ผมก็วิ่งกลับเข้ามาหาแม่
อืม
แม่ก็ถามว่าต้องการอะไรบอกว่าฉันต้องการสบายสีเขียวผืนใหม่
อืม
พร้อมกับผ้าป่าอีก2 ชุด
ครับ
สักพักเขาก็สลบไปเลย
อืม
พอสลบไปนะครับพอสลบไปปุ๊บเขาก็ไม่รู้เรื่องนะครับบอกมาทำอะไรห้องหนูกันเนี่ย
ครับ
ไม่รู้เรื่องสักอย่างเลย พอเริ่มเรื่องแล้วพี่เริ่มพอวันแรกเป็นยังไงวันที่2นี่เป็นหนักเลยพี่
อืม อืม
ต้องบอกก่อนนะครับปกติพี่สาวผมเนี่ยจะเป็นคนปกติเดินอะไรตกปกตินะครับพี่
อืม
แต่วันที่2นั้น พอเกิดเรื่องขึ้นเขาเป็นคนเหมือนพิการไปเลยครับ
หืม
ก็คือว่าประมาณ2 ทุ่มครับ พี่ผมก็เข้าไปนอนผิดไวผิดปกติเข้าไปในห้องของเขา
ครับ
ผมกับน้องชายก็นั่งเล่นเกมคอมพิวเตอร์อยู่
อืม
ข้างนอกเขาก็ล็อกประตู สักพักประมาณ3 ทุ่มเสียงดังปุ้ง ปุ้งปุ้งแล้วมีเสียงเหมือนผู้หญิงโดนข่มขืนนะพี่
อืม อ่าเสียงกรี๊ดเสียงร้อง
ไม่ครับเสียงแบบเหมือนขอโทษนะครับเหมือนหนังโป๊อย่างนั้นนะครับ
อ่า อ่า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 
ผมก็ตกใจน้องชายผมก็กระทืบประตูพี่ประตูมันล็อกอะกระทืบประตูปึ้งภาพที่เห็นนะพี่เห็นพี่สาวผมเอามือบีบคอตัวเองอะครับแล้วเอาหัวโขกฝาผนังเลือดเต็มเลย
ครับ ครับ เฮ้ย เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมเลือดเต็มเลย
เฮ้ย
ปุ้งปุ้งอยู่นั่นน่ะน้องชายผมก็วิ่งไปค่อมตัวเลยครับไปล็อกแขนล็อกขาเลย
อ่า
น้องก็บอกว่าป๊อปป๊อปมึงไปเอา พระมาห้อยคอเร็ว
อ่า
ผมก็วิ่งไปเอาพระมาห้อยคอปุ๊บ พอห้อยเสร็จปุ๊บเขาร้องอยู่แล้วกูร้อนกูร้อน แล้วเขาก็เอามือชี้มาทางผมเลยบอกว่า
อืม
กูจะเอาชีวิตพวกมึงทั้งหมดนะ
ครับ
<laughs> ผมก็ตกใจไม่รู้ทำยังไงก็เรียกแม่มาดู แม่ก็เลยทำอะไรไม่ถูกแม่ก็เลยบอกว่า เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ทำตั้งสติก่อนจับมัดไปก่อนสักพักเปิ้ลเนี่ยเขาพูดว่า
อ่า
กูจะเอาขวัญของผู้หญิงคนนี้
เอาอะไรนะฮะเอาขวัญอ่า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 
ขวัญนะพี่ขวัญ ใช่ กูจะเอาขวัญของผู้หญิงคนนี้แม่ก็เลยบอกป๊อปขึ้นไปเอาสายสิญจน์บนบ้านมาเร็วห้องพระ ผมเป็นคนกลัวผีมากพี่ผมไม่กล้าขึ้นไป
ครับ
แม่ก็เลยรีบขึ้นไปเอาเองเอาสายสิญจน์ไปเรียกขวัญเอ้ยขวัญมากลับมาแต่ไม่ทันนะพี่
อืม อืม
จากมือปกติมือเลยครับพี่
ครับ
มือตาเข เท้าผิดรูป ขาผิดรูปไปเลยปากเบี้ยว
อืม
สักพัก เอาขวัญไม่ได้เขาบอกกูจะเอาชีวิตของผู้หญิงคนนี้พี่เต้นนี่หลุดออกไปแล้วเดินกระเพกกระเพกกระเพกไปหลังบ้านนะพี่
ครับ
เอามีดจะมาแทงตัวเองอะ เอาน้องชายผมก็เอากระป๋องใบก้อนเขียวครับปาใส่มือเลยครับแบบเพื่อที่ไม่ให้เอามีดมาจะมาแทงอะรีบจับมัดจับอะไรกันเลยพี่
ครับ
สักพักแม่เห็นท่าไม่ดีแล้วแม่ก็เลยให้ พ่อไปตามพระที่วัดแถวหนองเบนหนองกระโดนทางนู้นนะครับ
อืมอืม
มาไปรับมาเสร็จปุ๊บหลวงพ่อก็เอาข้าวสารหว่านรอบบ้านเลยพี่
ครับ
หว่านรอบบ้านเสร็จปุ๊บเขาก็เอาน้ำมนต์น่ะ มาลดพี่สาวผม
อืม
พี่สาวผมก็บอกว่า พี่สาวผมก็บอกว่า ร้อนมาก
อืม
ร้อนร้อนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หลวงพ่อบอกจะออกหรือไม่ออกอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่พี่สาวผมก็ไม่แบบว่าออกไม่ได้เพราะว่ารอบบ้านมีทหารเต็มเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าเอางั้นเอาไม้กวาดไปกวาดข้าวสารออกหน้าบ้านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนประมาณว่าข้าวสารก็คือทหารนะครับ ประมาณมันเหมือนไม่ให้เข้ามายุ่งอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมอืม
พอทีนี้ปุ๊บ พอกวาดข้าวสารออกหมดปุ๊บ เขาก็ออกไปแล้วเปิ้ลก็จับเข้าส่งโรงพยาบาลเลยครับคืนนั้นเลย
อืม ครับ
หมอบอกว่าเป็นโรคชักกระตุก
อืม
นะครับ แล้วทีนี้เรื่องมันยังไม่จบพี่
ครับ
สักพัก เหมือนเจ้าหญิงเนี่ยเขาตามไปอาฆาตที่โรงพยาบาลอีกครับพี่
อืม
ครับประมาณว่านอนตอนแรกนะพี่เป็นเตียงรวมอะพี่เป็นเตียงรวม
ครับ
นอนอยู่จุดนี้จุดหนึ่งที่เชื่อไหมว่าหมอพยาบาลก็ไม่รู้เรื่องเลย
อืม
เตียงอะเตียงพยาบาลอะออกมาอยู่ข้างนอกชานของห้องรวมหน้าห้องรวมอะพี่เตียงไหลไปเองอะพี่
ครับ อืม
คือพี่สาวผมนอนอยู่คนเดียวอะในเตียงพยาบาลตรงนั้นน่ะ
อืม
ออกมาเหมือนว่าจะไหลให้ไปตกตึกอะพี่
โอ้โหอื อืม
โอ้พี่ยามรอพอโรงพยาบาลต้องวิ่งไปจับเตียงว่าเตียงมันมาได้ยังไงอะครับ
โอ้โห
ทั้งที่พี่ผมก็นอนอยู่อะ
ครับ
พอรุ่งเช้าแม่ก็เลยไปทำบุญทำถวายสังฆทานอะไรให้พี่
อืม
ทุกอย่างเลย
ครับ
พอวันที่3เช้ามาหลวงพ่อก็เรียก
อืม
พ่อกับแม่ผมไปวัด เขาก็เลยไปเปิดเรียกไปดูว่าไปเปิดดูหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับพระอิศวรนะครับ
ครับ
ก็เลยไปเจอพระอิศเนี่ยว่าเจ้าหญิงพิมพิไลมีจริงพี่
ผมพยายามหาข้อมูลอยู่นะ ว่าเอ๊ะเจ้าหญิงอะไรนะ
ครับ พิมพิไลครับพี่แจ๊ค
พิมพิไลใช่ไหม
ครับ
ทำไมผมเจอแต่พิมพิลาไล
มันไม่ใช่ครับ
ไอ้พิลาไลเนี่ยคุ้นหู เออ
ก็นั่นแหละครับ
อ่าฮะอ่าอ่าอ่า
ก็คือว่าหลวงพ่อเรียกไปดูบอกว่าเจ้าหญิงพิมพิไลเนี่ยถูกพระอิศวรขังมา1,000
ข้อมูลนี้ อืมอืม
กว่าปีเพราะว่ามีชู้
อืม อืม
แล้วทีนี้ว่าพี่สาวผมเนี่ยติดตรงกันก็เลยมาเจอกันได้อย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
ประมาณนั้นนะครับเหมือนจะให้พี่สาวผมปลดปล่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยคือการมาเจอกัน อะไรแบบนี้เนี่ยผมว่าพี่สาวกับ ดวงจิตหรือว่าดวงวิญญาณนั้นเนี่ยมันต้องจูนกันติดโดยอะไรสักอย่างหนึ่งนะต้องถามว่าพี่สาวเนี่ยเขาไปทำอะไรมา
นี่ครับผมจะบอกครับพี่
เออเออเออ
ก็คือว่าก่อนที่จะเกิดเรื่องเนี่ยเพื่อนของพี่สาวผมเนี่ย
ครับ
ยายของเพื่อนพี่สาวผมเนี่ยเขาเป็นคนเข้าทรง
อืม อืม
แล้วพี่สาวผมมาทะลึ่งไปรับขัน
ฮะ
ไปรับขันแบบขันที่สามารถเข้าทรงทรงเจ้าได้อะพี่
ครับ
ไปรับขันเขาเรียกว่าขันแล้วขันคู่ขันอะไรอย่างเงี้ยพี่
อาหารับขันอือฮึ
ก็เลยสื่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อืม
แล้วก็วันที่3เข้ามาอีกนะพี่เข้ามาที่โรงพยาบาลเลย
ครับ
แต่ครั้งนี้เข้ามาแบบประมาณว่ามาขอโทษที่ทำให้ผู้หญิงต้องเป็นอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้ว เหมือนกับว่า ไม่รู้จะทำยังไงให้ผู้หญิงกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อย่างนี้อีกแล้วว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าพอพี่หลังจากนั้นพี่สาวออกจากโรงพยาบาลปุ๊บ ก็คือให้ไปใส่ผ้าขาวนุ่งขาวห่มขาวเงี้ยครับ
อืม
ไปคอยอุทิศให้เขาหลังจากนั้น ถูกหวยประมาณ700,000นะพี่
พี่สาวเราเหรอ
แม่ผมเนี่ยทั้งบ้านนะครับ
หรอ หรอ
ครับถูกหวยเป็นได้ประมาณ700,000นะครับ
เออเออ
ได้มานะเนี่ยผมถึงเชื่อว่ามันมีจริงนะครับตอนนี้ผมเป็นคนไม่เชื่อนะ
อืมอืม
มาเจอกับตัวเองเลยเชื่อไงครับเรื่องก็มีประมาณนี้ผมย่อๆเอาไงพี่
คือต้องบอกว่าพี่สาวนี่คือ
จริงๆมันนาน
ไม่เคยเป็นอาการนี้มาก่อนไม่เคยมีลักษณะแบบนี้มาก่อน
ไม่มีเลยครับพี่แจ๊ค
อ๋อแล้วมาเห็นพี่สาวอาการเป็นที่น่ากลัวที่สุดคือเอาหัวเนี่ยโขกตัวเอง
ถูกต้องเลือดอาบเลย
เอ้ยเอาหัวตัวเองโขกกำแพง
ครับแล้วมีดแทงตัวเองด้วย
โอ้ โอ้โห โอ
เห็นกับตาเลยพี่ผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอดเลยทุกอย่างเลย
้ ครับ
แล้วผมก็ครับ
ผม อืมอืมต่อเลยฮะต่อเลย
ครับแล้วผมก็เชื่อว่า พระที่เราห้อยกันอยู่ทุกวันเนี่ยศักดิ์สิทธิ์จริงนะพี่
อืม
ถ้าโดนผีคงผีเข้านี่เอาไปห้อยนี่เขาจะรับรู้เลยว่ามันแย่จริงๆอะครับ
ครับ อืมอืม
ก็ประมาณนี้แหละครับพี่แจ๊ค
ผมว่าเข้ามารุนแรงไปหน่อยไงคือ
โอ้โห
ทำไมต้องมาเหมือนจะเอาชีวิตพี่สาวด้วยอันนี้คือเหมือนจะเอาชีวิตเลยนะ
โหพี่พิการเลยครับ
เหมือนจะเอาให้ตายเลยนะเออ
ใช่พิการเลยปัจจุบันนี้ก็คือเดินกระเพกกระเพกตาเขเลยพี่
เหรอ
ครับปัจจุบันนี้ก็ไม่เป็นเหมือนเดิมเลยพี่เดินกระเพกมือเหมือนกระเพกกระตาเขทุกวันนี้ครับ
จากเหตุการณ์นั้นนะ
10 กว่าปีถูกต้องครับจนถึงวันนี้ครับ
เฮ้ย เหรอ
ครับ
ผมนึกว่าพอเขาออกไปแล้วทุกอย่างก็เป็นปกตินะเนี่ย
ไม่พี่เป็นอย่างนี้
นี่พิการเลยจริงๆเลยเหรอ
จริงๆเลยครับพี่
ว้าย อุ้ย
เป็นไปแล้วครับตาเขเลยพี่ตาเขแล้วเหมือนเป็นคนไม่เต็มอะครับ
โอ้โห
เพี้ยนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วประมาณทุกวันพระเนี่ย เขาจะเห็นแบบในอุ้ยขนลุก
อ๋อ
เขาจะเห็นในสิ่งที่คนเราไม่เห็นกันนะพี่
เหรอเขาเห็นอะไร
ครับทุก แบบสมมุติว่าผมนั่งกินข้าวอยู่วันพระอย่างเงี้ยพี่
อืม
เขาก็พูดอยู่คนเดียวบอกว่าไอ้ป๊อป ขอโทษนะครับใช้คำไม่สุภาพเขาบอกว่า
อืมอืมอืม
feel นั้นคือบอกว่าไอ้ป๊อป เนี่ยมึงเรียกเขามานั่งกินด้วยสิเขายืนมองมึงเขาอยากกินจะแย่อยู่แล้วพูดอย่างนี้
อืม เหรอ
โอ้ครับบ่อยมากบางครั้งแบบก็เจออะไรอุ้ยจิปาถะพี่เยอะแยะทุกวันนี้เขาก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะฮะ
อืม อืม โอ้โห
แย่จากคนสวยๆนะพี่
โอ้โห
เดี๋ยวนี้แบบเป็นคนสติไม่ดีเลยอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยอันนี้ผมแบบผม เซอร์ไพรส์มากเลยนะคือคิดว่าทุกอย่างมันจะเป็นปกติอย่างทุกเรื่องที่เคยฟังมา แต่นี่ถึงขนาดทำพิการถึงขนาดนี้เลย
ถูกต้องครับ
จากเหตุการณ์นั้นเนี่ยนะ
นะ ใช่พี่ณปัจจุบันนั้นจนถึงวันนี้พี่มันเขาก็เป็นคนที่สติไม่ดีเรียนก็เรียนไม่ได้แล้วนะพี่ตอนนี้เขาเรียนอยู่ปวสแบบพาณิชย์นะครับ
อืม
ต้องออกจากเรียนเลยพี่เราเป็นคนแบบเรียนไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ
จนถึงทุกวันนี้อะพี่
้แค่ไปรับขันอย่างเดียวเนี่ยนะผมว่ามันต้องมีการไปจูนติดหรือว่า ไปเจอกันที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ
นั่นแหละผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะพี่แต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นไปได้ยังไงอะไรจะขนาดนั้นไงพี่
โอ้ จริงๆแล้วแค่รับขันอย่างเดียวมันอาจจะไม่ถึงขนาดนี้ก็ได้ไงผมว่ามันเป็นช่วง จังหวะเวลาที่พี่สาวเราเนี่ยไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหพี่แจ็คผมลืมเล่าให้ฟังมีอีกช็อตหนึ่งพี่สาวผมเนี่ย
เออ ครับ อืม
เมื่อประมาณเมื่อ2 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นวันพระใหญ่พี่
อืม
บ้านผมมันจะมีตอนนั้นจะมีตึกเป็น3 ชั้นนะพี่
ครับ
ใครไม่เชื่อถ้าไม่เห็นกับตาก็ต้องหาว่าบ้าหาว่าโม้
อืมอืม
เขาก็โดดจากตึก3 ชั้นลงมาเดินเฉยเลยพี่
พี่สาวเราเนี่ยนะ
ใช่ ไม่ขนลุกจริง
มีคนเห็นมีคนอื่นเห็นด้วยป่ะ
มีก็ผมนั่ง ผมนั่งกับเพื่อนนั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้าน
อืมอืมอืม
หน้าข้างล่างครับเขาอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ อืม
กระโดดลงมาเฉยโดดแล้วเดินหน้าตาเฉยเดินกระเพกกระเพกไปอ่ะ เขาทุกคนเฮ้ยตกใจกันหมดอ่ะ
อืม โอ้โห
เป็นแบบเหมือนคนไม่ดีไปเลยอะครับ
อาการหนัก อืมอืมทางการแพทย์ก็ลงความเห็นว่าเหมือนกับเป็นมีอาการทางสมอง
ประมาณนั้นโรคชักกระตุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
แล้วแบบประมาณว่าพี่เขามือหงิกมืองอ อย่างล่าสุดเนี่ยคือไม่สบายเป็นไข้เลือดออกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หมอเอาเข็มฉีดยาเข็มหักให้เข็มแทงไม่เข้า
อืม
ต้องใช้แบบใช้กินหรือใช้อะไรทางการแพทย์เขาไม่รู้แทงไม่เข้าเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข็มฉีดยาแทงเนื้อคนเนี่ยนะเข็มหักเลยเหรอ
ถูกต้องไม่เข้าพี่
โอ้โห เออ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 
มันเหมือนมันเวอร์พี่แต่ผมถึงเชื่อไงว่ามันมีจริงไงครับ
อืม เออไม่ที่ผมพยายามชวนคุยชวนอะไรต่างๆนี่คือเฮ้ยเหตุการณ์ที่ครอบครัวเราเจอมาเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะที่เล่ากับผมแล้วหัวเราะเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าหนักนะหนักนะ
เล่ากบพี่เล่ากบเกลื่อนความรู้สึกของผมเพราะว่ามันถ้าพี่แจ็คอยู่ในเหตุการณ์อย่างนั้นน่ะพี่แจ็คต้องรับไม่ได้มันน่ากลัวมากๆไอ้นี่ที่ผมเล่าเนี่ยคือผมแค่ย่อมาให้เฉยจริงๆมันเยอะมากพี่
โอ้โอ้ อืม ครับ อืม อืม ครับ
กับพี่คนนี้นะ อยู่ๆดีๆก็ท่องเป็นภาษาบาลีอะพี่
โอ้โห
ท่องแบบเหมือนคน เล่นของจิตฟั่นเฟือนอะไรอย่างนั้นทั้งที่เขาไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนะ
อืม
ท่องเองบางครั้งลำก็มีลำแบบ มือหงิกอะพี่ลำมือหงิกอะ
ครับ ครับครับ
ลำในท่านั้นก็เดินกระเพกกระลำไปอย่างนั้นนะพี่
อืม
มันก็แปลกอะ
คือจะบอกว่าเอาจริงๆถ้าคนไม่รู้ถ้าคนไม่ได้ฟังเรื่องที่คุณป๊อปเล่าให้ผมฟังเนี่ยนะก็จะบอกว่าโทษนะอันนี้จริงๆ
ทุกวันนี้ครับ ครับ
ก็จะบอกว่าพี่สาวน่าจะมีปัญหาเรื่องของสมอง เฮ้ยเขาต้องไปเสพยามาเขาต้องไปทำอะไรที่มันแบบกระทบกระเทือนสมองแน่นอน
ใช่ครับ ครับผม
แต่ทางคุณป๊อปและครอบครัวก็ยืนยันมาว่าอยู่ดีๆเขาก็เป็นขึ้นมาเอง
เป็นอยู่ดีๆก็เป็น
เป็นมาจากในห้องนอนด้วย
ใช่
ครั้งแรกที่เป็นคือในห้องของตัวเอง
ครับ
โอ้โห โอ
มันไปใหญ่ไปโตเลยพี่
้ ครับครับ
มันคงไม่มีใครบ้าเอามือบีบคอตัวเองแล้วหัวแบบกระแทกกับผนังแล้วเลือดอาบอะพี่
อืม อืมอืมอืม
เลือดอาบไปนะพี่แจ็ค
ครับ
ไม่ใช่แบบซิบๆนะพี่เลือดอาบเลยต้องพาหาหมอเลยครับ
โอ้น่ากลัวมาก กับเหตุการณ์เออนะจากคนดีๆคนสวยๆทุกวันนี้ก็กลายเป็นอีกคนนึงไปเลย
โอ้น่ากลัวครับพี่แจ็ค โอ้ย เป็นคนแบบเหมือนเป็นคนไม่เต็มไปเลย
เออก็ต้องดูแลเขาต่อไปในนี้เขาก็อยู่บ้านที่ไหน
อยู่ที่นครสวรรค์นะแต่ผมพอดีผมมีครอบครัวอยู่ที่เชียงรายไงพี่
อยู่ที่นคร อืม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 
เขาก็อยู่ทางนู้นทางญาติพี่น้องเขาก็เยอะแยะครับ
เขาอยู่ก็มีญาติพี่น้องดูแลอยู่
ถูกต้องครับผม
เออ
อยู่ประมาณผมจะโทรมาเล่าหลายครั้งตั้งแต่รุ่น
เออ ครับ
ของ The Shock แล้วแต่ว่า
อืม
ผมติดต่อไม่เป็นผม
อืม
ทำยังไงไม่เป็นก็เลย
ครับ
ลองปรึกษาแฟนอยากจะเล่ามานะเพราะว่าผมกับแฟนจะฟังทุกคืนนะ
อืม ครับครับโอ้ขอบคุณมาก
ติดตามตลอด
ฮะขอบคุณมากขอบคุณมากฟังแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือต้องบอกคำนี้นะว่าแสดงความเสียใจย้อนหลังด้วยนะกับพี่สาวคนนึงนะเกือบจะเสียพี่สาวไป
ครับผมพี่แจ๊ค ครับ เกือบพี่
เออแต่นี่ก็เหมือนว่าเสียพี่สาวไปแล้วครึ่งนึงเหมือนกันนะ เพราะว่าเอาจริงๆคือเขาก็น่าจะพูดไม่รู้เรื่องแล้วอะ
ประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้ครับคือเหมือนเป็นแต่เขาจำได้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
อืม
เหมือนจิตใต้สำนึกเขารู้
ครับ
ว่าเราเป็นใครอะไรยังไงแต่เขาไม่สามารถที่แบบจะมาเหมือนปกติได้อีกแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ำคืนเดียวทำให้พิการได้อ่ะเป็นไปได้ยังไงพี่แจ๊คจากคนดีๆนะ
ครับ ฮะ ครับ โอ้เอานะครับยังไงก็สู้ๆก็ดูแลเขาไปเนาะ
ครับผมพี่แจ๊คครับ
โอเคได้ขอบคุณมากๆนะคุณป๊อปนะ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ฟังแล้วมันก็ดู รุนแรงไปนะครับ จากเรื่อง ที่เหมือนกับโดนอะไรเข้ามาในตัวคือเรื่องพวกนี้คือผมก็พูดยากอะนะ เอาจริงๆนะผมเป็นคนที่ไม่เชื่อเลย <laughs> เรื่องผีโค้งผีเข้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ไปเจอกับตัวเองมาก็เคยเล่าไปแล้ว นะฮะตอนที่สมัยก่อนเคยทำงานอยู่รายการผีรายการหนึ่ง เป็นรายการทีวีนะฮะ แล้วก็มาได้ยินเรื่องราวต่างๆอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของคุณป๊อปที่เล่าให้ฟังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเขา ล่าสุดตอนนี้ ตีหนึ่งกับอีกประมาณ39นาทีครับ เดี๋ยวเราคงจะไปลุยกันต่อที่เรื่องต่อไปครับจะเป็นสายของคุณโจ๊ก คุณโจ๊กมาพร้อมกับประสบการณ์ที่ใช้ชื่อเรื่องว่าเธอคือใคร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวรอการติดต่อไปที่สายของคุณโจ๊กสักครู่หนึ่ง